ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
นะครับ
ถึง
โอ้โห
นั่นแหละจอดที่ว่างน่าจะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาบึงมารวย บรรยากาศดีครับวันนี้อากาศเย็นสบาย ริมน้ำนู่นเลย
แดดไม่มีอะไรลูก
นี่เป็นซุ้ม เดี๋ยวค่อยย้ายออกมา ครับ
แม่ก็ไม่เคยเห็น ถ้าเพื่อนไม่พามาก็ไม่มาไม่มากมองมาก
ไว้จะไปไหน
มาอย่างเร็วเลยกับข้าว
แสดงว่า เอาแล้วตักปลาช่อนเหรอ เอาแล้วอุ่น น่ากิน
บอกว่าให้ผัดแห้งๆแห้งๆก่อน มันจะเป็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตักน้ำออก
อาหารออกเร็วมากไม่ถึง10 กี่นาทีอ่ะ
แล้วไม่จุดไฟให้อ่ะแล้วไม่จุดไฟให้อ่ะไปแล้วอ่ะ
ทำไว้แล้วป่ะ
มันร้อนอยู่เดี๋ยวค่อยอุ่น ชิมดูครับ
ข้าวก่อนข้าวก่อน
อันนี้
ถ่ายยัง ถ่ายยัง
ต้มยำรวมมิตร เนื้อแดดเดียวนะครับ ปลาช่อนลุยสวน
หอมค่ะ
กับบรรยากาศ ดีๆนะครับตรงนี้ รถข้างหลังระวังรถระวังรถระวังรถ
เดินทานข้าวค่ะ ทานข้าวก่อนนะคะ โอ๊ยข้าวไม่ได้
เสื้อหรือผ้าห่มอ่ะ
มาต้มแม่ตักให้ก่อน
เนี่ยอร่อย
อันนี้อุ่นชดได้อยู่เนาะ ไม่เอาใช่ไหมไม่เอาพี่บี
ของแม่คุณกับแม่
เออ
โอ๊ยข้าวพันคอเนี่ย เอาออกไป
ตามมา
รสชาติเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอร่อยนะ
อร่อยค่ะ
แซ่บอีหลีจ้ะ
อันนี้ อร่อยอร่อย
นะฮะอะไรนะ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีจ้ะ
แซ่บอีหลีเด้อ พี่วิวเป็นไงครับ อร่อย
เอาค่ะของอร่อยให้
เพราะว่าก็
หางมัน
ว่ายน้ำไม่เป็น
อะไรครับนี่โอหาง วางเลยครับ
กลัวเนื้อหมดเลยมาหางให้
โอ้ แค่นี้นะแค่นี้นะ
ตรงๆไม่ต้องอ้อม
รักกันจริง
ตรงๆเลยนะอุ่นเนาะไม่ต้องอ้อมนะ
ก็มีหางเดียวอ่ะก็มีเห็นป่ะแก้มไม่มีสองข้างอยู่เลยหางแค่มีหาง
เออ เออ
อ๋อแปลว่าพิเศษพิเศษใช่ไหม
เดียวนะ อ๋อพิเศษ
ไม่ธรรมดานะนี่
ใช่
ขอบพระคุณอย่างสูง อร่อยนะครับรสชาติอาหารได้ผ่าน
แต่น้ำซุปน้ำแกงก็อร่อยดีนะ
ได้อยู่แล้ว
ลมเย็นมากจ้า
ไม่เผ็ด
ลมเย็นนะฮะ
เดี๋ยวสาวๆกินเสร็จก็เซลฟี่
ไม่ค่อยของคนไม่ค่อยชิม
ไปห้องน้ำ
หมดเกลี้ยงเลย อร่อยมากๆ วันนี้ป๊าป๊าไม่ได้มาด้วยแต่มากับพี่บิว แม่จอย แล้วก็แม่
ปิดเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ไปฉี่กันไป